สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สอง ทุกคน วันนี้พบกับครูแป้นนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้ครูแป้นจะพานักเรียนมาชมคลิปวิดีโอการทำกิจกรรมที่ หนึ่ง สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างไร ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะ
ฮ่า วันนี้อากาศดีจังเลย สดชื่นจัง ลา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 
สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูออฟแคทริยาแล้วก็ทอดกันอีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับคุณครูอ๊อฟสวัสดีครับเพื่อนๆลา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 
หืมอารมณ์ดีจังเลยนะคะทอด
ใช่แล้วครับ <laughs> ทอดชอบมาที่นี่สุดๆเลยอะมีสนามหญ้าให้วิ่งเล่น แถมยังมีต้นไม้อีกต่างหากอะโอ้โห ร่มรื่นสุดๆเลยครับโอ้ นั่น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 มีกบแล้วก็ครอบครัวเป็ดอยู่ข้างลำธารด้วยอะหืมน่ารักจัง
จริงด้วยค่ะเอ๊ะนักเรียนแล้วก็ทอดทราบไหมคะว่าสิ่งต่างๆที่เราเห็นที่นี่เนี่ยมีอะไรบ้างที่เป็นสิ่งมีชีวิตและมีอะไรบ้างคะที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิต
ทอดขอตอบว่ากบแล้วก็เป็ดอะเป็นสิ่งมีชีวิตครับ
อืมแล้วทำไมทอดถึงตอบว่ากบและก็เป็ดเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตล่ะคะ
ก็ครั้งที่แล้วอะเราเรียนกันไปแล้วครับว่าสิ่งมีชีวิตกินอาหารได้เคลื่อนไหวได้ถ้าได้เห็นเป็ดว่ายน้ำครับแล้วพอโผล่ขึ้นมานะก็มีปลาตัวเล็กในปากแล้วเป็ดก็กินครับแสดงว่าเป็ดอะน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตครับ
อืมถอดให้เหตุผลได้ดีมากเลยค่ะเอ๊ะครั้งที่แล้วเนี่ยเรายังค้างคำถามกันเอาไว้นะคะว่ากบและกะลามะพร้าวเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเปล่านักเรียนคิดว่ายังไงคะ ทอดล่ะคะ
ทอดก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะครับกบเนี่ยทอดเห็นแต่ว่าขยับได้นะครับแต่ว่าทอดยังไม่เคยเห็นกบกินอาหารเลยนะครับ เฮ้ส่วนกะลามะพร้าว อืมทอดคิดว่าไม่น่าจะใช่สิ่งมีชีวิตนะครับเพราะว่ามันเคลื่อนไหวเองไม่ได้
อืมนักเรียนคิดเหมือนกับทอดไหมคะ
โอ้ ระวังครับคุณครูโหยใครนะเนี่ยเล่นจรวดอะไม่ระวังเลยอะเกือบโดนหัวแน่ต้องระวังนะเนี่ยไม่งั้นคนอื่นเดือดร้อนแย่เลยอะ
อืม จริงด้วยค่ะทอดเวลาที่เราไปเล่นในที่ที่มีคนอื่นอยู่ด้วยเนี่ยเราจะต้องระมัดระวังมากๆเลยนะคะไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
เอ๊ะคุณครูครับจรวดกระดาษน่ะก็เคลื่อนไหวแล้วก็เคลื่อนที่ได้ด้วยอะจะเรียกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตไหมอะครับ
นั่นสิคะคำถามของทอดนี่น่าสนใจมากเลยนะคะนักเรียนคิดว่ายังไงคะจรวดกระดาษเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเปล่าเอ่ย และนักเรียนทราบไหมคะว่าสิ่งมีชีวิตมีลักษณะที่แตกต่างจากสิ่งไม่มีชีวิตอย่างไร ทอดล่ะคะคิดว่ายังไงคะ
อ่าเออเออเฮ ทอดไม่ทราบนะครับ
ถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปหาคำตอบด้วยกันในกิจกรรมนี้ค่ะ กิจกรรมที่หนึ่ง สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไร ในกิจกรรมนี้นะคะ นักเรียนแล้วก็ทอดจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ ซึ่งเราจะได้เรียนรู้ด้วยวิธีการสังเกตและสืบค้นข้อมูลค่ะ เมื่อเรียนแล้วนะคะ นักเรียนแล้วก็ทอดจะสามารถเปรียบเทียบลักษณะของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตได้ค่ะ สำหรับขั้นตอนในการทำกิจกรรมนี้นะคะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันในหัวข้อทำอย่างไรพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มจาก หนึ่ง เลือกสิ่งต่างๆรอบตัวอย่างน้อยสองชนิดนะคะ ซึ่งถ้านักเรียนทำกิจกรรมนี้ร่วมกับเพื่อนๆเนี่ย ก็ให้เลือกสิ่งต่างๆรอบตัวที่ไม่ซ้ำกับเพื่อนในกลุ่มนะคะ แล้วบันทึกชื่อของสิ่งที่เลือกเนี่ยลงในตารางบันทึกผลช่องนี้เลยค่ะ สอง สังเกตและสืบค้นข้อมูลค่ะว่าสิ่งที่เลือกเนี่ยมีลักษณะของสิ่งมีชีวิตหรือไม่ แล้วบันทึกผลลงในตารางช่องนี้ค่ะ เอ๊ะ ลักษณะของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะนักเรียน ทอนละคะตอบว่ายังไง
ก็จะมีหายใจได้ เคลื่อนไหวได้ด้วยตัวเอง กินอาหารได้ เจริญเติบโตได้ สืบพันธุ์ได้ ขับถ่ายได้ แล้วก็ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ครับ
ใช่แล้วค่ะ นักเรียนคิดว่าจากลักษณะของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เนี่ยมีลักษณะใดบ้างคะที่เราสามารถสังเกตได้ชัดเจนเลย เอาละคะตอบว่ายังไง
อืมถ้าคิดว่ามีการกินอาหาร เคลื่อนไหว หายใจ แล้วก็ขับถ่ายนะครับ
อืม แล้วเราจะสังเกตได้จากอะไรคะว่าสิ่งมีชีวิตนั้นเนี่ยมีการหายใจ
อืมทอดคิดว่าเราก็ดูว่าหน้าอกหรือว่าท้องอะขยับหรือเปล่านะครับ
ใช่แล้วค่ะทอด และสำหรับการขับถ่ายนะคะ นอกจากเราจะสังเกตได้จากการอึหรือว่าอุจจาระแล้วเนี่ย การปัสสาวะ เหงื่อ หรือว่าลมหายใจออก ก็ถือว่าเป็นการขับถ่ายเช่นเดียวกันนะคะ
อ๋อ
หืม อ๋อ ยาวเชียวนะคะทอด และลักษณะอื่นๆล่ะคะ เช่น การเจริญเติบโต การสืบพันธุ์ และการตอบสนองต่อสิ่งเร้าเนี่ย นักเรียนคิดว่าเราสังเกตได้ไหมคะ อืม ลักษณะต่างๆเหล่านี้นะคะ เราอาจจะสังเกตไม่ได้ในขณะนี้นะคะ และนักเรียนลองช่วยกันคิดสิคะว่าเราจะทำยังไงดีคะ ให้ได้ข้อมูลว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมีลักษณะเหล่านี้หรือไม่ ลักษณะบางลักษณะที่เราไม่พบจากการสังเกตเนี่ยเราก็สามารถสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะนักเรียน
เอ๊ะ สืบค้นข้อมูลเนี่ยทำยังไงได้บ้างอะครับ
นั่นสิคะนักเรียนลองช่วยทอดคิดสิคะว่าเราจะสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยได้จากที่ใดบ้างคะ อืมเราสามารถสืบค้นข้อมูลได้หลายวิธีเลยนะคะเช่นการสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตหรือว่าหนังสือค่ะหรือว่าเราจะสอบถามจากผู้รู้หรือว่าผู้ปกครองก็ถือว่าเป็นวิธีการหนึ่งในการสืบค้นข้อมูลค่ะ
อ๋อ ถอนเข้าใจแล้วครับ
และหลังจากที่เราสังเกตสืบค้นข้อมูลแล้วเนี่ยเราต้องทำยังไงต่อคะ ใช่แล้วค่ะเราก็นำข้อมูลที่ได้เนี่ยมาบันทึกลงในตารางนะคะนักเรียน ในขั้นตอนที่สามนะคะเราก็ร่วมกันอภิปรายแล้วก็จัดกลุ่มสิ่งต่างๆที่เราเลือกมาค่ะออกเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตและกลุ่มสิ่งไม่มีชีวิตค่ะจากข้อมูลที่รวบรวมได้เนี่ยก็บันทึกผลลงในตารางนี้เลยค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราก็มาเปรียบเทียบลักษณะของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตแล้วมานำเสนอกันค่ะ
ทอดเข้าใจขั้นตอนการทำกิจกรรมแล้วครับ แล้วทอดอะก็เลือกสิ่งต่างๆรอบตัวไว้แล้วครับ
โอ้โหไวจังเลยค่ะทอดหืมทอดเนี่ยเลือกอะไรบ้างเหรอคะคุณครูชักอยากจะรู้แล้ว
ยังไม่บอกหรอกครับ เก็บไว้เซอร์ไพรส์ดีกว่า
แหมมีความลับนะเนี่ย นักเรียนสามารถดาวน์โหลดแบบบันทึกผลการทำกิจกรรมนี้นะคะเพื่อใช้บันทึกผลในระหว่างที่ทำกิจกรรมด้วยตัวเองได้ค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะนักเรียนกับทอดเข้าใจขั้นตอนการทำกิจกรรมกันแล้วพร้อมที่จะทำกิจกรรมกันหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วครับ
ในระหว่างนี้นะคะนักเรียนสามารถกดพักหรือ pause วิดีโอค่ะเพื่อลงมือทำกิจกรรมด้วยตัวเองตามขั้นตอนได้เลยนะคะเมื่อทำกิจกรรมเรียบร้อยแล้วก็กดเล่นต่อหรือ play ได้เลยค่ะหรือว่านักเรียนอาจจะสังเกตแล้วก็สืบค้นไปพร้อมๆกับทอดได้เลยนะคะ
เย้
เรามาเริ่มกันเลยนะคะเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าสิ่งที่ทอดเลือกมาเนี่ยคืออะไรบ้างทอดจะบอกคุณครูแล้วก็เพื่อนๆได้หรือยังคะว่าทอดเลือกสังเกตอะไรบ้าง
บอกได้แล้วครับ ทอดเลือกสิ่งนี้ครับ แทนแทนแทน
นักเรียนลองสังเกตดูสิคะว่าทอดเลือกอะไรมาเอ่ย ใช่แล้วค่ะหนังสือนั่นเองนักเรียนลองสังเกตดูสิคะว่าหนังสือเนี่ยมีลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตไหมคะ ทอดล่ะคะสังเกตพบอะไรบ้างเอ่ย
ถ้าสังเกตพบว่าหนังสือหายใจไม่ได้ เคลื่อนไหวเองก็ไม่ได้ กินอาหารไม่ได้ แล้วก็ตอบสนองต่อสิ่งเร้าไม่ได้ครับ
นักเรียนล่ะคะสังเกตพบเหมือนกับทอดหรือเปล่าเอ่ย แล้วต่อไปล่ะคะทอดทอดเลือกอะไรมา
นี่ครับชวบ เป็ดครับ
นักเรียนลองสังเกตดูสิคะว่าเป็ดเนี่ยมีลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างคะ
ถ้าสังเกตพบว่าเป็ดอ่ะหายใจได้ เคลื่อนไหวได้ กินอาหารได้ แล้วก็ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ครับ แต่ว่าทอดไม่พบลักษณะอื่นๆเลยนะครับ
นักเรียนสังเกตพบเหมือนกับทอสไหมคะ ต่อไปนะคะทอสทอสเลือกอะไรมาคะ
นี่เลยครับ
นักเรียนลองสังเกตดูสิคะว่าสิ่งนี้คืออะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะปลานั่นเอง แล้วปลาเนี่ยมีลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตไหมคะนักเรียน ทอสล่ะคะพบอะไรบ้าง
ถ้าสังเกตพบว่าปลาหายใจได้เพราะว่าเห็นขยับแผ่นปิดเหงือกครับ เคลื่อนไหวได้ กินอาหารได้ แล้วก็ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ครับ แต่ว่าท้าได้ไม่พบลักษณะอื่นๆเหมือนกับเป็ดเลยนะครับ
นักเรียนสังเกตพบต่างจากทอสหรือเปล่าคะ คราวนี้นะคะมาดูสิ่งที่คุณครูเลือกกันบ้างค่ะ นั่นก็คือ นักเรียนกับทอสลองสังเกตดูสิคะว่าสิ่งนี้คืออะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะกะลามะพร้าวนั่นเอง เอ๊ะแล้วกะลามะพร้าวเนี่ยมีลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตไหมคะ ทอสล่ะคะสังเกตพบอะไรบ้าง
ถ้าสังเกตพบว่ากะลามะพร้าวอยู่นิ่งๆเลย หายใจไม่ได้ครับ เคลื่อนไหวก็ไม่ได้ กินอาหารไม่ได้ แล้วก็ตอบสนองต่อสิ่งเร้าไม่ได้ครับ
อืมนักเรียนสังเกตพบต่างจากทอสไหมคะ คราวนี้นะคะลองมาดูกันดีกว่าค่ะ มีใครรู้จักสิ่งนี้บ้างเอ่ย นี่คือต้นไมยราบนะคะ ซึ่งเป็นพืชนั่นเองค่ะ เอ๊ะแล้วพืชชนิดนี้เนี่ยมีลักษณะของสิ่งมีชีวิตไหมคะ ทอสล่ะคะสังเกตพบอะไรบ้าง
ถ้าสังเกตพบว่าพืชต้นนี้เคลื่อนไหวได้ พอมือจิ้มที่ใบอ่ะมันหุบใบได้ครับ เอ๊ะ อย่างนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าหรือเปล่าครับคุณครูอ๊อฟ
ใช่แล้วค่ะ พืชนี้เนี่ยมีการเคลื่อนไหวและก็ตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะ เอ๊ะและยังมีลักษณะอื่นๆอีกไหมคะ ทอสล่ะคะตอบว่ายังไง
อืม ทอดเคยเห็นพืชต้นเล็กๆอะโตขึ้นเป็นต้นใหญ่นะครับ แต่ต้นนี้อะทอดไม่แน่ใจนะครับ
นักเรียนล่ะคะสังเกตพบอะไรบ้าง ต่อไปนะคะเรามาสังเกตสิ่งนี้กันค่ะ ใช่แล้วค่ะดินสอนั่นเอง ดินสอเนี่ยมีลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างไหมคะนักเรียน ทอดล่ะคะสังเกตพบอะไรบ้าง
ถ้าสังเกตพบว่าดินสอหายใจไม่ได้ เคลื่อนไหวไม่ได้ กินอาหารไม่ได้ แล้วก็ตอบสนองต่อสิ่งเร้าไม่ได้ครับ
นักเรียนสังเกตพบต่างจากทอดไหมคะ ต่อไปนะคะเรามาสังเกตกันดีกว่าค่ะว่าสิ่งนี้คืออะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ นี่ก็คือกบนั่นเองค่ะ เอ๊ะ กบเนี่ยมีลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตไหมคะนักเรียน ทอดล่ะคะสังเกตพบอะไรบ้าง
ถ้าสังเกตพบว่ากบอ่ะหายใจได้ เคลื่อนไหวได้ กินอาหารได้ แล้วก็ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ครับ แต่ว่าไม่พบลักษณะอื่นๆเลยนะครับ
นักเรียนล่ะคะสังเกตพบเหมือนกับทอดไหม เอาละค่ะตอนนี้นะคะนักเรียนแล้วก็ทอดสังเกตสิ่งต่างๆจากในคลิปกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งนักเรียนแล้วก็ทอดเนี่ยจะพบว่าบางสิ่งที่เราเลือกมาสังเกตเนี่ยมีลักษณะของสิ่งมีชีวิตแค่เพียงบางลักษณะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณครูจะให้เวลานักเรียนแล้วก็ทอดไปสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมกันนะคะ ในระหว่างนี้ค่ะนักเรียนสามารถกดพักหรือ pause วิดีโอนะคะเพื่อไปสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมและบันทึกลงในตารางค่ะ และถ้านักเรียนรวบรวมข้อมูลกันเรียบร้อยแล้วก็กดเล่นต่อหรือ play ได้เลยค่ะ แล้วทอนล่ะคะจะใช้วิธีการสืบค้นข้อมูลยังไงดีคะ
เฮ้ทอดขอสอบถามผู้รู้ก็คือคุณครูออฟได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ งั้นเรามาคุยกันเลยนะคะ ลักษณะบางลักษณะเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นในบางช่วงเวลาค่ะ ซึ่งเราอาจจะสังเกตไม่พบในช่วงเวลานั้นนะคะ เช่น การขับถ่าย การตอบสนองต่อสิ่งเร้า หรือการสืบพันธุ์ค่ะหรือว่าบางลักษณะเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการสังเกตจึงจะเห็นค่ะ เช่นการเจริญเติบโตนั่นเองค่ะ นักเรียนกับท็อตเคยเห็นกบ เป็ด แล้วก็ปลาตอนที่ตัวเล็กแล้วก็ตัวโตไหมคะ
ถ้าเคยเห็นนะครับ เหมือนเจ้าเป็ดที่มีลูกๆว่ายน้ำอยู่ในลำธารไงครับ
ใช่แล้วค่ะ การที่แม่เป็ดเนี่ยมีลูกเป็ดที่เราเห็นนะคะ เพราะว่าเป็ดเนี่ยมีการสืบพันธุ์ค่ะ จนทำให้มีลูกเป็ดออกมานั่นเองแล้วเมื่อระยะเวลาผ่านไปนะคะ ลูกเป็ดเหล่านั้นเนี่ยก็จะเจริญเติบโตกลายเป็นเป็ดตัวใหญ่ต่อไปค่ะ
อ๋อ เอ๊ะ แล้วอย่างปลากับกบอ่ะก็เป็นเหมือนกับเป็ดเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ กบเป็ดและก็ปลาเนี่ยกินอาหารและมีการขับถ่ายค่ะ แต่ว่าอาจจะแอบไปขับถ่ายโดยที่เราไม่เห็นนะคะ หรือว่าเราอาจจะไม่ทันสังเกตนั่นเองค่ะ
อืม อย่างนี้นี่เองอ่ะ สงสัยจะเขินละมั้ง <chuckles> ตอนเนี้ยทอดบันทึกเพิ่มเติมได้แล้วล่ะครับ เอ๊ะ แล้วพืชล่ะครับคุณครูอ๊อฟ
สำหรับพืชเนี่ยพืชเนี่ยมีใบซึ่งมีหน้าที่สร้างอาหารนะคะ พืชสามารถสร้างอาหารได้เองจึงถือว่าพืชเนี่ยต้องกินอาหารค่ะ แต่ว่าเราอาจจะมองไม่เห็นนะคะ เพราะว่าการกินอาหารของพืชเนี่ยเกิดขึ้นภายในต้นค่ะ แล้วพืชก็สามารถหายใจแล้วก็ขับถ่ายได้ แต่ว่าเรามองไม่เห็นเช่นเดียวกันค่ะ
อ๋อ ถึงว่าล่ะ ทอดไม่ได้ทำเครื่องหมายก็เพราะว่าทอดมองไม่เห็นนี่เองอะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ พืชก็ยังสามารถสืบพันธุ์เกิดเป็นพืชต้นเล็กๆได้ค่ะ แล้วเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ พืชต้นเล็กๆเนี่ยก็เจริญเติบโตกลายเป็นพืชต้นใหญ่ได้ด้วยค่ะ
โอ้โห พืชก็มีลักษณะของสิ่งมีชีวิตเหมือนสัตว์เลยอะทอดขอไปทำเครื่องหมายเพิ่มเติมในแบบบันทึกก่อนนะครับ
นักเรียนล่ะคะบันทึกข้อมูลกันเสร็จหรือยังเอ่ย ไหนทอสลองนำเสนอผลการบันทึกของทอสได้ไหมคะ
ได้ครับ นี่เลยครับแช่ง
โอ้โห ผลการบันทึกของทอสเนี่ย ถูกต้องนะคะ คราวนี้นะคะ เราจะมาทำกิจกรรมในขั้นตอนต่อไปกันค่ะ หลังจากที่เราสังเกตสิ่งต่างๆกันแล้วนะคะ เราจะมาจัดกลุ่มสิ่งต่างๆออกเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิต และกลุ่มสิ่งไม่มีชีวิตกันค่ะ คุณครูจะให้เวลานักเรียนแล้วก็ทอสจัดกลุ่มกันสักครู่นะคะ ในระหว่างนี้ค่ะนักเรียนสามารถกดพักหรือ pause วิดีโอค่ะ เพื่อลงมือจัดกลุ่มด้วยตัวเองได้เลยค่ะ และเมื่อจัดกลุ่มกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดเล่นต่อหรือ play เพื่อมาเรียนรู้กันต่อค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน จัดกลุ่มกันได้ยังไงบ้างเอ่ย ทอสลองนำเสนอผลการจัดกลุ่มของทอสสิคะ แล้วนักเรียนลองสังเกตแล้วก็เปรียบเทียบผลการจัดกลุ่มของนักเรียนกับของทอสด้วยนะคะ ว่าเหมือนหรือแตกต่างกันไหม
ได้เลยครับ ถ้าจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตครับ ได้แก่ เป็ด ปลา พืช แล้วก็กบครับ เพราะว่าจากที่ท้อสังเกตแล้วก็อภิปรายกับคุณครูอ๊อฟอะสิ่งเหล่านี้หายใจได้ เคลื่อนไหวได้ด้วยตัวเอง กินอาหารได้ เจริญเติบโตได้ สืบพันธุ์ได้ ขับถ่ายได้ แล้วก็ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ครับ ส่วนกลุ่มสิ่งไม่มีชีวิตก็มี หนังสือ กะลามะพร้าว แล้วก็ดินสอครับ เพราะว่าหายใจไม่ได้ เคลื่อนไหวไม่ได้ กินอาหารไม่ได้ เจริญเติบโตไม่ได้ สืบพันธุ์ไม่ได้ ขับถ่ายก็ไม่ได้ แล้วก็ตอบสนองต่อสิ่งเร้าไม่ได้ด้วยครับ
ผลการจัดกลุ่มของนักเรียนเนี่ยเหมือนกับทอสไหมคะ ถ้าเหมือนก็ถูกต้องเลยค่ะ แต่สำหรับนักเรียนนะคะที่เลือกสังเกตสิ่งต่างๆที่แตกต่างจากที่ทอสทำในกิจกรรมนี้นะคะ ผลการสังเกตแล้วก็จัดกลุ่มเนี่ยอาจจะแตกต่างกันออกไปได้นะคะ ตอนนี้นะคะจากผลการสังเกตเนี่ยจะพบว่าสัตว์แล้วก็พืชเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิต แต่นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตหรือเปล่า ใช่แล้วค่ะ มนุษย์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกันค่ะ ในการสังเกตลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะคะ ถ้าเราสังเกตพบเพียงแค่ลักษณะเดียวในช่วงเวลาที่เราสังเกตนะ เช่น การกินอาหาร เราจะบอกได้ไหมคะนักเรียนว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งมีชีวิต ใช่ค่ะ การกินอาหารเนี่ยก็ถือเป็นลักษณะหนึ่งของสิ่งมีชีวิตนะคะ เราก็อาจจะบอกได้ค่ะว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งมีชีวิต แต่ถ้าเราจะสรุปให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เราก็อาจจะต้องเพิ่มระยะเวลาในการสังเกต แล้วก็รวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ เพื่อตรวจสอบว่าสิ่งนั้นเนี่ยมีลักษณะของสิ่งมีชีวิตครบทั้งเจ็ดลักษณะค่ะ จากกิจกรรมนี้เนี่ยนักเรียนสรุปได้ว่ายังไงบ้างคะ ทอละคะสรุปได้ว่ายังไงบ้างเอ่ย
สิ่งมีชีวิตมีลักษณะแตกต่างจากสิ่งไม่มีชีวิตครับ สิ่งมีชีวิตหายใจได้ เคลื่อนไหวได้ กินอาหารได้ เจริญเติบโตได้ สืบพันธุ์ได้ ขับถ่ายได้ แล้วก็ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ครับ แต่สิ่งไม่มีชีวิตอะไม่สามารถทำสิ่งเหล่านั้นได้ครับ
นักเรียนล่ะคะสรุปได้ตรงกับทอสไหมคะ ถ้าสรุปได้ตรงกับทอสนะคะก็ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย มนุษย์สัตว์แล้วก็พืชเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ ซึ่งสามารถหายใจได้ เคลื่อนไหวได้ด้วยตัวเอง กินอาหารได้ ขับถ่ายได้ เจริญเติบโตได้ สืบพันธุ์ แล้วก็ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ค่ะ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ มีมากมายเลยค่ะ เช่น หนังสือ ดินสอ กะลามะพร้าวค่ะ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยไม่มีลักษณะต่างๆเหมือนกับสิ่งมีชีวิตค่ะ
เข้าใจแล้วครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยนักเรียนกับทอสตอบได้กันหรือยังคะว่าจรวดกระดาษเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเปล่า เพราะอะไรคะ
เฮ้ยคุณครูครับทัดรู้แล้วจรวดเคลื่อนที่ได้อะก็เพราะว่ามีคนปาจรวดมาจรวดอะไม่ได้เคลื่อนที่เองซะหน่อยอะหายใจก็ไม่ได้กินอาหารก็ไม่ได้ไม่มีลักษณะอะไรเลยครับที่บอกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตครับ งั้นสรุปแล้วอะจรวดเป็นสิ่งไม่มีชีวิตครับ
เอ๊ะแล้วนักเรียนเนี่ยตอบเหมือนกับทอสหรือเปล่าคะ ใช่แล้วค่ะหืมเชื่อมโยงกับเรื่องที่เรียนไปได้เยี่ยมเลยนะคะ คุณครูขอปรบมือให้รัวๆเลย วันนี้นักเรียนอาจจะลองกลับไปทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะ โดยดาวน์โหลดแบบบันทึกฉันรู้อะไรไปลองตอบคำถามกันดูนะคะ
ถ้าจะกลับไปทบทวนเหมือนกันครับ
เยี่ยมเลยค่ะทอสตอนนี้นะคะเราก็ได้รู้จักกับสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตกันไปแล้วนะคะเอ๊ะแล้วนักเรียนกับทอสทราบไหมคะว่าพืชต้องการอะไรเพื่อใช้ในการเจริญเติบโตบ้าง คราวหน้านะคะเราจะไปหาคำตอบด้วยกันในกิจกรรมสนุกๆค่ะ แต่ครั้งนี้นะคะคุณครูออฟกับทอดต้องขอตัวไปสำรวจสิ่งต่างๆรอบตัวก่อนค่ะ ว่ามีอะไรบ้างที่เป็นสิ่งมีชีวิต และมีอะไรบ้างที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะเพื่อนๆ บ๊ายบาย